ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่กับแปลงต้นสัก ต้นก็ ประมาณนี้แล้วนะครับ เนี่ย สามสองใบ ใบสามเริ่มออก ฉีดยาคุมได้แล้วนะครับ รอใบมันบานแบบนี้เนี่ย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  สามใบเนี่ยนะครับสองใบเนี่ย ฉีดยาหนอนฮอร์โมนจับใบ หยอดไปวันพุธ วันนี้วันหกวันนะครับ ถูกไหมเนาะ อ่าใช่ หยอดวันพุธนะครับ เขาบอกว่า หยอดวันพุธ อะไรนะ หัวกุดท้ายกุดเหรอครับ ผมก็ไม่รู้นะ ผมเอาที่วันสะดวกนะครับ วันที่มันฝนไม่ตก วันที่มันดินได้เต็มที่นะครับ ดินชื้นได้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่า มัวแต่รอวันน่ะนะครับ อย่างดินดีวันอังคารวันจันทร์แล้วก็ไปหยอดวันศุกร์นะ ครับ เอ่อ <laughs> พอ ดินมันได้แต่ว่า หยอดตามใจเรามันไม่ได้นะครับ หยอดตามสะดวกมันไม่ได้นะ มัวแต่รอรถ ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะ ถ้าดินมันได้ต้องหยอดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่หยอดเสร็จเนี่ย แล้วมัน เลยมาสี่ห้าวันแล้วความชื้นมันหายนะครับ หายในที่นี้มันไม่หายไปไหนหรอก มันหายลงล่างนะครับ ซึ่งเราหยอดข้าวโพดไม่ถึง ข้าวโพดไม่งอกนะครับ แดดยิ่งแรงขนาดนี้ข้าวโพดไม่งอกนะครับ อันนี้ดูได้ตาเปล่านะครับ อยู่ประมาณ ขั้นต่ำก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย เอ่อ เดี๋ยววันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ จะฉีดยาคุมนะ ข้าวโพดได้หกวันนะครับ หกวันนะ ได้ประมาณหกวันนะครับ ก็ถือว่า ระยะ นะครับ ก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย คืบหนึ่ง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 เนี่ยครับ เนี่ย ฉีดยาคุมนะครับ ยาคุม ยาหนอนฮอร์โมนจับใบ ไม่ใช่ยาคุมฆ่านะ ดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ยาคุมฆ่านะครับ ไม่ใช่คาราลิส ไม่ใช่ อันนั้นนะครับ จะเป็นอาร์ทาซีนนะครับ อาร์ทาซีนแบบผงแบบกิโลอะ ถ้าเกิดว่า เราไม่คุมนะ ไปฆ่าทีเล็กฆ่าทีเดียวนะครับ เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นครับ พวกหญ้าแห้วหมูพวก อะไรอะที่มันขึ้นก่อนเขาเนี่ยหญ้าแห้วหมูเนี่ยเป็นหัวครับ สำคัญนะครับ ถ้าไร่ไหนยาแห้วหมูอ่าหญ้าแห้วหมูเยอะเนี่ย พยายามฉีดยาคุมก่อนนะครับ ถ้าหญ้าเยอะเลยเดี๋ยวฉีดยารอบสองครับสิบสามสิบสี่วันเนี่ย เราก็ฉีดยาคุมอีกรอบนึงนะครับ แล้วพอสามสิบวันสามสิบวันก็ข้าวโพดหัวเข่าใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดวันสามสิบวันเนี่ย เรายังมองเห็นดินอยู่นะครับ ข้าวโพดเริ่มที่จะคุมดินนะให้เราฉีดยาคุมฆ่านะครับยาฆ่า ไม่ว่าจะเป็นพวกคาลาลิสมีโซไตโอนบวกอะทาซีนถูกไหมครับ อ่าอีกเลเวลหนึ่งก็คือชุดเจียไต สิบหกไร่อ่าสิบสองไร่นี่ใส่สักสองชุดนะครับชุดละพันสามพันสี่ มาแล้วแต่นะครับ ถ้าหญ้าไม่เยอะเราก็ใส่พวกคาลาลิสได้ถ้าหญ้าเยอะหญ้าสูงเอาไม่ทันก็ต้องอีกแบบหนึ่ง หรือถ้าไม่ทันจริงๆก็ต้องเก็บร่องยาเผาไหม้นะครับกลูโคฟิเนตแอมโมเนีย นะ เอายาดูดซึมไม่ได้นะครับ เก็บนะถ้าเราไม่อยากเก็บเราไม่อยากเดินเก็บ เราต้องฉีดยาให้เป็นนะครับ เราต้องฉีดยาให้เป็นนะ อันดับแรกก็คือคุมนะครับพูดหลายๆคลิป เยอะแยะนะครับ คุมนะ คุมมันเสีย คุมมันก่อนนะครับ ให้เห็นต้นก่อนแล้วค่อยคุมนะครับใบเริ่มบานเนี่ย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 คุมได้แล้วนะครับคุมได้แล้วฉีดยาคุมนะใส่ยาหนอนไปหน่อยนึง นะครับ สามร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมก็ได้ ต่อสิบสองไร่เนี่ยนะครับ เสร็จก็ใส่ฮอร์โมนนะใส่ฮอร์โมนจับใบ ยาคุม ยาคุมก็อาดาซินโลละสองร้อยกว่าบาทเป็นผงอ่ะนะครับ หมดนี่ก็สองถุงก็พอครับยาคุมอ่ะไม่ต้องแรงขนาดนั้น อย่างสมมติว่าสิบสองไร่เราฉีดสี่ถังเราฉีดแปดร้อยลิตรเราฉีดพันลิตร เรายาคุมมาใส่เลยห้า ห้ากิโลโอเคมันอยู่ครับ แต่ถ้าข้าวโพดต้นไหนที่มันยังเล็กอยู่ กำลังขึ้น ถ้ายาคุมมากเกินไปนะครับ ข้าวโพดมันจะยุบนะ นะครับ เนาะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวตอนเวลาฉีดผสมอะไรบ้างเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็มาอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ